สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ทุกท่านครับก็มาอยู่กันในคลิปแนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับ ประจำวันพุธที่ห้านะครับ ฮานอย วี ไอ พี เมื่อวานเด่นหายไปเลยครับฮานอย วี ไอ พี อุตส่าห์เดินดีนะเดินมาไม่ใช่เดินไม่ใช่เดินดีเดินดีกับเขาอะฮานอย วี ไอ พี แป๊บนึงนะครับ มาสองรอบติดไหมใช่ไหม ไม่รู้ลืมไปแล้ว <laughs> ลุ้นกันต่อวันนี้ครับฝังเสร็จถ้าชอบตามแล้วกันเนาะถ้าไม่ชอบผ่านครับ เมื่อวานเมื่อวานออกหนึ่งเก้าสองหกหกเบิ้ล เบิ้ลต่อไหม หน้าหน้าหน้าลุ้นหน้ารักหน้าลุ้นแต่ผมว่าหกน่าจะยังอยู่นะครับ หนึ่งศูนย์หกครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับมีโฆษณาดูให้ด้วยกราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับหกอะไรดีเอ่ยหนึ่งหกครับ สองหกครับ หนึ่งหกสองหก ห้าหกครับ เจ็ดหกครับ เก้าหกครับ แล้วก็หนึ่งสองสองหนึ่งครับผม ร้อยมัดหนึ่งครับ อ๋อได้ประมาณนี้ครับสำหรับฮานอย วี ไอ พี ครับแล้วมาลุ้นกันตอน สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับดูแลสุขภาพมาด้วยนะครับ เช้าเย็นๆอากาศเย็นๆในช่วงนี้ทำไมรถไฟฟ้ารถรถเหมือนจักรยานรถไฟฟ้าขายดีครับเห็นใครขี่ผ่านไปผ่านมาและผมก็เห็นรถไฟฟ้าเสียข้างทางบ่อยครับสงสัยแบตหมดครับ <laughs> บางคนขี่บางคนขี่ไกลอ่ะบางคนไม่รู้ใช่ไหมขับไกลผมเห็นจูงหลายคันเหมือนกันแต่ คนขับก็เยอะนะครับโอเคครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับรวยๆครับ